<laughs> หนักกว่าเดิม <laughs> อะไรเนี่ย ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่นไม่ใช่ <laughs> ติดปากแล้วเนี่ยเห็นไหมเอาชีวิตรอดบ่อยเกินไป ครั้งนี้นะเรามาอยู่ใน Diversity นะฮะหนึ่งเลยทีเดียวนะ ย้อนกลับมาเก่ามาก อันนี้ใช้ ไอ ดี แท้จริงๆนะ แต่ทำไม skin ไม่ขึ้น อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ซี ดี เอ็ม ก็คืออะไรนะ คืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ช่างมันเถอะ เออ คือคือตอนแรกก็นึกว่าจะเข้าไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่ามันแบบ crash ในการที่จะแบบ login เข้า map อะไรอย่างนี้ แต่ที่ไหนได้ เนื่องจากว่า render distance มันสูงเกินไปนะฮะ แล้วไปอ่านในข้อความหนึ่งฮะเขาบอกว่ามันผิดกฎหมายใน หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ แต่ว่ามันทำได้ใน หนึ่งจุดแปด เออ เราก็เลยแก้ไขมัน เออ มันก็เล่นได้เลยนะฮะ Welcome Baking Blaze Single player select easy now and avoid option screen see download folder brightness เป็น full นะฮะ brightness เป็น full resource pack เป็น default clouds off ทำไม F มันอ๋อ ไม่ละเมาส์เราไปบัง แล้วก็ render distance สิบหก นะฮะ ไม่ crash นะ ไม่ crash นะ อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนเข้าเกมมา มันเขียนว่า render distance สามสิบสอง ก็งงว่าถ้าเป็น สามสิบสอง พอปรับลดลงมา เอ้า มันทำไม แปด มันอยู่แบบเกือบจะกึ่งกลางเลย อ๋อ มัน <laughs> มันมาจาก หนึ่งจุดแปด อะนะฮะ โอเค Clouds off นะฮะ Clouds off นี่ไปที่ Video Setting Clouds Clouds อยู่ไหน Clouds off นะฮะ Brightness เป็น full นะฮะ Graphic Fancy Maximum สาม ดี ไม่เอา จี ยู ไอ ไม่เอา โอเค เรียบร้อยแหละ Begin นะฮะ Head in and grab the introduction view โอ้ย เมาส์หมุนเร็วมากเลยอะอ้าว มาแล้วนะฮะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เมาส์มันหมุนเร็วเกินไปปะ มันแบบ oh my god Diversity is only available เอ้ย is only playable in หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ นะ นะฮะ อ่ะ เอ้ย บูอยู่ไหน บู บู เดี๋ยว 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 หรือมันมีบูอยู่ในนี้ฮะ โอ้ย <laughs> มันลื่นมากเลยคุณผู้ชม แล้วเราจะเอาวูมาจากไหนเหรอ ตรงนี้ปะ Introduction คือที่ถามว่าทำไมไม่มี skin ก็ไม่ทราบเหมือนกัน รู้อะไรบ้างไม่รู้เลย นะ เยี่ยมไปเลย อืม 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 อู้ เราไปที่ด่านไหนก่อนดีฮะคุณผู้ชม เราไปที่นี่ไหม Escape ไม่เอา เอา เอาปัก ปักเอาไอ้พากู้อะพากู้อะลองดู จะยากแค่ไหนคุณผู้ชมต้องติดตามกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย Begin Introduction read first to b no cheating now แน่นอนว่าเราจะโกงแน่นอน เอ้ย <laughs> Reach the end gain the pink wool ได้แขนแกะสีชมพู with each advancement เอ่อ checkpoint is issue if you fail you will start your อะไรสักอย่างนะฮะ เออ เร็วๆ โอเค กูรักแล้วนะฮะ ไปกันเลย ว้าว อู้ แหม คลาสสิกเหลือเกิน อันนี้ง่ายมากนะฮะ เนื่องจากว่า คุณผู้ชมฮะ มันเป็น ถ้าเวลาเราถึงเราจะวางไอ้บล็อก slab ตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นระนาบเดียวกันนะฮะ คุณผู้ชม อ่า เนื่องจากว่ารั้วมันสูงนั่นแหละ อะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะฮะ อ่ะ ง่าย ชึบชึบ นี่ครับผ้านี่ ขายหน้ามากเลยเนี่ย อันนี้กระโดดธรรมดาก็พอไม่ต้องวิ่ง นี่เข้าสู่ด่านที่สี่แล้วเหรอเนี่ย มันเร็วมากเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห easy อะ easy easy <laughs> ล้มหลายรอบแล้วนะตรงนี้ easy เห็นไหมบอกแล้วครับคุณผู้ชม easy ไหนดูซิ resource pack เรามีปะเนี่ย โอ้ มีด้วยนะฮะ Minenine Pack อย่าลืมใช้ <laughs> จึ๊บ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 อ่ะ ไม่น่าเลย จึ๊บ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  จึ๊บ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 นั่นเนี่ยว่าละ จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ถึงถึงโอ้เมื่อกี้แบบขั้นสุดท้ายนี่เกือบตาย ลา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 วู้ โอ้โห มา เฮ้ย super secret อะไรล่ะ music ฮะ music เพิ่มเสียงดังๆเลย นะ โอ้ super secret setting เอะ แหมกำลังฟังสนุก เดี๋ยวเขาใช้คำว่าฟังสนุกเขาเรียกว่าฟังเพราะหรือเปล่า โอ้โห เก่งมาก ตึง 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 อย่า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  เราต้องต้องวิ่งจากกระโดดจากตรงนี้ฮะ ตึง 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 แหม เทคนิคเรานี้มันสุดยอดจ ริง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้ตรงนี้ไอ้ ตึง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 โอ้ เฮ้ย นี่ไม่ได้ เออ What are you doing there? อ๋อมันมันปรับ อย่างนี้อ๋อมันปรับซูมไม่ได้ไม่เหมือนปัจจุบันเนาะ แล้วเองไปทำอะไรตรงนั้น เพราะมากนะฮะคุณผู้ชม เนอะ มีเสียงของ อะไรนะ Prison นะฮะ ไอ้ยา ไม่รู้ว่าทำทำไม โวยวายเนาะ โอ้ย ชึบอย่างนี้นะฮะเดินเป็นบันไดลิงนะฮะ ไอ้ติดบันไดอ่ะเอาออกไปดิ <laughs> ไอ้ขามาต้องใช้ไอ้ขากลับอ่ะไม่ต้องใช้เอาออกไปดิเราจะมายังไงล่ะ ชึบ ถ้าชึบกดชิปไอ้กดชิป นะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าอยากแบบไต่บันไดค้างเอาไว้นะฮะแนะนำคือมันเป็นเทคนิคอะเนาะว่าให้กดชิปฮะ กดชิปอ่ะ อ่ะทำให้ดูก็ได้นิดนึงนิดนึง นี่กดชิปฮะมันจะหยุดอย่างนี้เลยทีเดียวนะฮะ อ่า เออ มันหลอกดาวคุณหลอกดาว ดาวเป็นใคร นั่นน่ะสิเนาะ อุไมวะโมชินเดรุ นานี้ อุไมอีวะโมซินเดรุ <laughs> แบบสำเนียงไปแล้วนะฮะเละแล้วนะฮะ ชึบนะฮะอันนี้จะเป็นวิธีการไต่น้ำที่ก็สุดยอดดีเหมือนกันนะฮะ ต้องขึ้นมาบนสุดนะฮะเนี่ยถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่บนสุดนะก็ก็มีสิทธิ์ที่จะร่วงได้นะฮะน้ำให้อยู่บนสุดอย่างนี้แล้วก็วิ่งไปนะฮะโอ้โหอีกนิดเดียวนะเกือบจะเสียชีวิตกันเลยทีเดียวนะฮะ ชึบ เกือบแล้ว เอาเลยนะ ชึบ อ่าขึ้นไปบนสุดเพื่อความสบายจุย น่อ ด่านน้ำแข็งนี้มันก็จะลื่นๆนิดนึงนะฮะ คุณผู้ชมฮะเอ่อโปรดทรงตัวดีๆนะฮะคุณผู้ชมไอ้ ตึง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  ตึงเอ้ย ตึงตึงตึง ตึงตึง ไอ้อะไรเนี่ย ตึงตึง ตึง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  รอบแรกทำได้ไงเมื่อกี้ ตึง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 เอ้ยเตะเตะเตะ ตึงตึงตึงไอ้ ตึงไอ้ไอ้ ไอ้ ตึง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  ตึง ตึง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 โอ้ยเซตตัวดีๆไปตึงตึงไอ้เมื่อกี้ขึ้นได้ไงเนี่ยฟลุก นะฮะตึงดึงไม่มีมารยาทเลยนะฮะ ชึบชึบชึบตึงเด้อ <laughs> เกือบกดแล้วไม่เอาไม่เอา อ่ะกระโดดแบบคนปกติทั่วไปเขาทำกันบ้างอ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยเดินดีๆฮะคุณผู้ชมเดินดีๆ หยุด ถอยห่างและดึงสติกลับมานะฮะท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายหลายแหละว้าว ไปด้วยกัน เราต้องรอดไปด้วยกันอ่ะใส่ texture pack แบบ faithful นิดนึงนะฮะ หนึ่งจุดสิบหก ใส่ไปเลยฮะ <laughs> หนักกว่าเดิม <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ my god รุนแรงมาก ห้าสิบห้าล่ะ ก็รุนแรงเหมือนกัน แล้วถ้าเป็น Good Morning นี่ก็คลาสสิกเลยเนี่ยตรงนี้รุนแรงด้วย อ่ะต่อกันนะฮะอ่ะชึบ วู้ยังรอดนะฮะ เรานี่สุดยอดจริงๆอะเนาะชึบโอ้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ต้องกดชิปนะฮะวิ่งเสร็จปุ๊บกระโดดกดชิปนะฮะมันจะได้ไม่วิ่งเลย ไป ไหนนะ เอออย่างนั้นแหละแล้วก็ โอเค มา ชึบ ชึบอืมไม่ได้ยากอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ พูดปุ๊บหล่นปั๊บเลยแง่อ้าวพัง ชึบชึบ อึ๊บ อ๊ะโอ้โห ชึบ กระโดดไม่ไปอ่ะ อ้าว อะชึบอะชึบอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ ต้องอยู่ตรงมุมมุมนะฮะริมริมแล้วก็กระโดดไปเลยอู้รอดอยู่ อยู่ตรงมุมมุม มุมอะไรล่ะ อยู่ตรงมุมมุม เอ๊บ เอ้ยเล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 ย นะมุมมุมนะฮะมุมมุมบอกเลยว่ามุมมุมอ่าเห็นไหมมุมมุมเออมุมมุมเออมุมมุมเออ ไอ้ อีกนิดเดียว มุมมุมอะฮะ มุมมุมจำไว้ มุมมุมตรงนี้ เออกระโดดเลย อย่างนี้ อ่ะกระโดด กระโดดไม่ไปอ่ะ มุมมุมเฮ้ย อันนี้เกิน มุมมุม อ่า มุมมุม เออ มุมมุม ชิดขอบชิดขอบไว้ ชิดขอบ เออ นั่นแหละ โอ้ ยากแฮะ ไอ้ยะ อย่างนี้อะชึบ เอ๊บ แน่ เรานี่ต้องกระโดดอย่างสม่ำเสมอภาคนะฮะ ฮะ สม่ำเสมอภาคคืออะไร อย่างนี้ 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 เย่ เย่ อ้าว เฮ้ย ชึบ แล้วเราวิ่งไปเลยล่ะ ไม่ได้แฮะ ถ้าเราวิ่งไปเลยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ หยุด อย่าหยุดกลางอากาศนะบอกเลย ชึบ ชึบ เฮ้ย เฮ้ย อ๊ะ โอ้โห คุณผู้ชมอีกไกลอะ ใช้พึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำ เอ้ย พึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำในเกม Minecraft คืออะไรนะฮะ ก็คือทับ game mode นะฮะ บอกเลย มาทับไม่ได้ มา เอ้ย เออ ชึบ เราจะไม่โกงฮะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนดีนะฮะ อื้อหือ จังหวะนี้ Oh my god Nes S H B มูยากอะ อะไรเนี่ย โอ้ my god เดินได้ไหม โกงเอาได้ไหม <laughs> คุณผู้ชม อย่าทำตามเป็นอันขาด อย่าลอกเลียนแบบ เออ แล้วว่าแต่วิธีขึ้นล่ะ <laughs> ถ้าเดินแล้วขึ้นไม่ได้นะ เหมือนเขาเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีคนแบบเราแน่นอนนะฮะ เขาก็เลยกันเอาไว้ไม่ให้เราขึ้น ใช่ไหม ใช่ คุณผู้ชม มาถึงแล้ว ขึ้นไม่ได้ เดินกลับ <laughs> เรานี่เป็นคนดีเหลือเกินเนาะ หาคนดีแบบนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะเนี่ย ยาวๆไปสุดขอบฟ้า จะไปให้ถึงสุด สิบห้า เย่ สิบห้าเถอะนะ อย่าติดที่ สิบสาม เลย ขอร้องได้โปรดปีดปีด กดชิปดีกว่านะ ปลอดภัย ทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ชึบ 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 อีกนิดเดียวครับคุณผู้ชม ชึบ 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 อ้าขาแล้ว มีอะไรไหม ไม่น่าจะมีนะฮะ เอ่ออืมเกือบแล้ว ชึบ อย่างนี้เลย <laughs> ฆ่าเลย เป็นคนดีนะฮะ มันมันให้เราทำได้นี่ อันนี้เกิน อันนี้เกิน อันนี้เกินไปไกลเลย อันนี้เกินไปไกลมาก ระวังฮะ ระวัง กระโดดขึ้น กระโดดไป ไป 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 ไปร้อย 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 แบงค์ร้อย เอ้ย ไปไร ไป ไป ไปไร ชนเลย <laughs> ขึ้น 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 เอ้ย ขึ้น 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 คุณผู้ชมฮะ เรามี resource packs มานำเสนอนะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยสำหรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง โอ้ skin skin <laughs> ก็สวยดีนะ หรือเปล่า โอ้ย เฮ้ย อย่าทำร้ายกันซิเราเป็นเพื่อนกัน ใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกัน หรือไม่คุยกันก็ได้แล้วแต่ ชึบ นะฮะ อัพบู๊เกือบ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  จะตายแล้วเนี่ย รีเลือดก่อน โอเค เยี่ยม very good นะฮะ แม่เรานี่เก่งจริงๆนะฮะ คือคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ที่เรายังไม่ขยับเมาส์เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะ เรากำลังชาร์จแบตอยู่นะ เออ ดีนะฮะ ทำทำหลายๆอย่างพร้อมกันไปด้วยนะฮะ คนดีเป็นสีแก่ชาติ อะชึบ อะชึบ ชึบ นะฮะ เราจะกระโดดข้ามขั้นเนื่องจากมันกระโดดได้นะฮะ ยุย ยุย ยุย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  ยุย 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 โอ้โห อะไรเนี่ย My God My God นี่พลาดตั้งแต่ก้าวแรกเลยเหรอ ไม่ใช่ละ มันต้องมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค พัก กู้อะเย่ yes ma'am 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 เป็นใคร ไม่ติดหัว very good เปลี่ยน resource pack ดีกว่า <laughs> ยังมีเวลานั่งเปลี่ยนอีก เฮ้ย skin โอเคอยู่ เอ้ย ก็ได้ ใช้ได้อยู่ ไม่ได้แย่แหละ ชึบ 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 อะเจ็บ มันติดหัว ใครก็ได้เอาออกไปที เอาใหม่นะฮะ เอ้า เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ โอ้ my god คุณผู้ชมฮะ เรามีกิจกรรมร่วมสนุกมาให้คุณผู้ชมนะฮะ นับมาว่าจำนวนครั้งที่ตายเนี่ยมีเท่าไหร่นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีรางวัลให้นะฮะ นั่นก็คือคำว่า เย้ ถูกต้อง <laughs> คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะฮะ มันติดหัว ติดจริงๆนะเนี่ย เราจะทำยังไงให้ไม่ติดหัว หรือทางนั้นไม่ใช่เหรอ เนี่ยมันติดหัว เนี่ยมันติดหัว เอาไงดีฮะคุณผู้ชม มันต้องโกงใช่ไหม ใช่ฮะคุณผู้ชม เราต้องโกงแล้วแหละจังหวะนี้ ไหนๆเราก็พูดเรื่องสาระกันเถอะนะฮะ ว่านี่คืออะไรนะฮะ คุณผู้ชมอาจจะงงว่าไอ้สีขาวๆไอ้ก้อนบล็อกๆเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ จริงๆแล้วมันคือก้อนเมฆฮะ หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ คือเขาอาจจะพยายามสื่อว่ามันคือก้อนเมฆก็ได้ มันคือก้อนเมฆอะนะฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่านับจำนวนครั้งที่ตายได้เนี่ยนะฮะ เอาไปแทงหวยได้เลยนะฮะ รับรองว่าถูกชัวร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยถ้าถูกจริงก็เอามาบอกเอามาแบ่งกันด้วยนะ ลวงอีกแล้ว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  ดัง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 แขนนะ เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยว ตึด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 ขึ้นไปขึ้นไป don't stop เอาละฮะ เฮ้ย มันกระโดดเกิน ฉันบ้าโดนกระโดดเกินอ่ะ ก็จะบอกว่าคุณผู้ชมมันก็เห็นใช่ไหมตายเลย นะฮะ ชึบ ชึบ คุณผู้ชมก็ต้องทน skin สตีฟนี้ต่อไปแล้วกันนะฮะ เนื่องจากว่า เออเหมือนจะ Minecraft จะไม่ต้องรุ่นเก่าแล้วนะฮะ กระโดดเสร็จปุ๊บกด shift นะฮะ อืม เซ็งเลย เอ้า <laughs> My God เก่งจริงๆเลยเราเนี่ย นะฮะก็ทน skin สตีฟเหมือนกับว่า Minecraft เนี่ยเขาจะไม่อัปเดตสำหรับ Minecraft รุ่นเก่าแล้วนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชั่นตัวเกม หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ ฮะ เก่าไหม เก่ามากนะฮะ ใช้เมมแค่แบบสองกิกก็แบบเหลือเฟือเนาะ Minecraft เวอร์ชันแบบเก่ากึกขนาดนี้นะฮะ สองกิกนี่แบบเหลือเฟือ เออ เงียบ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 ต้องใช้สมาธิ สรุปตายไปเท่าไหร่เนี่ย อ่าเย่ ใส่เข้าไป ตรงไหนฮะ พากั้ว พากั้ว พากั้วอยู่นี่นะฮะ โอ้โห แหลกกันเลยทีเดียวนะฮะ ไป ต่อไปไปด่านอะไรกันดีครับคุณผู้ชม เอ๊ะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนว่ารายการเราเหลือหรือเปล่านะฮะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะฮะ คือเนื่องจากว่ารายการ เวลารายการเราเหลือตั้งสิบนาทีแน่นะฮะ ก็ถือว่าจบคลิปเลยแล้วกันนะฮะ เนื่องจากว่า เราไม่รู้จะ เออ คือเราอยากจะแบบแบ่งแยกให้ชัดเจนเลยนะฮะว่า เนี่ย อะไรเนี่ย introduction คือตอนเนี้ยนะฮะสำหรับ เอ่อด่านนี้อีกตอนนึงสำหรับอีกด่านนึงอะไรอย่างเงี้ย คืออยากจะแบ่งแยกให้ชัดเจนเนื่องจากเออก็เราต้องการแบบนั้นนะฮะ ดังนั้นแล้วเราก็จบคลิปเพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะฮะ กับตอนที่หนึ่งผากลัวนั่นเองนะฮะ ขอบคุณคุณที่ติดตามรับชมรายการ เอ่อ รายการนั่นแหละนะฮะ สาระยามเช้า หรือไม่ได้ลงสาระยามเช้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คือตอนที่อัดคลิปยังไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะฮะ อ่ะ เอาเป็นว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ซึ่งจะเป็นการผจญภัยอะไรติดตามกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ